กลุ่มดาวใช้ S อ๋อใช้ S เหรอ อาวุธใช้ตัว R อ๋อโอเค โอเค โทษที มา ต่อไป อ่านว่าอะไร โฟน B ฟรีเบย์ ฟรีบี กูต้องอ่านว่าอะไร กูไม่รู้ ช่องต่างชาติ อ๋อ โอเค ฟรีบี้แล้วกัน เรียกฟรีบี้ โดยฟรีบี้นะครับ ห้าดาว ธาตุแสง การโจมตีปกติ การโจมตีธาตุแสง โจมตีปกติที่สามครั้ง สร้างความเสียหายธาตุแสง ผมว่าซับ ฟรี ฟรีปี้ครับ ฟรีปี้ โอเค ฟรีปี้ โจมตีหนัก ใช้ ที อาร์ เพื่อโจมตีเป้าหมายสร้างความเสียหายแสง โอเค ธาตุแสง โจมตีกลางอากาศ ใช้เพื่อขี่ไม้เท้า และพุ่งมาจากกลางอากาศเพื่อโจมตีเป้าหมายสร้างความเสียหายแบบเทิร์นแสง โอเค โจมตีหนักกลางอากาศ ใช้ เอส ที เอ เพื่อขี่กระถาในขี่กระทาในระยะไกล สามารถใช้ซ้ำได้หลังจากหลบกลางอากาศหรือใช้ grappling โอเค Dot counter สำเร็จแล้วใช้กะให้ใช้การโจมตีปกติอย่างรวดเร็ว เพื่อโจมตีเป้าหมายซึ่งความเสียความเสียหาย The Spectro เมื่อฟีบี้อยู่ใน Ring of Mirror หลบเคาน์เตอร์จะกลายเป็นดาวของนะเมื่อใช้อะไรนะ เมื่ออยู่ใน Ring of Counter ก็จะกลายเป็นเคาน์เตอร์อีกแบบหนึ่งใช่ไหมถ้าเอาเข้าใจซัสเซนดีต่อไป Resonance Skill เรียก Ring of Mirrors ออกมาที่ตำแหน่งเป้าหมาย ทำให้เป้าหมายโดนที่โดนโจมตีหยุดนิ่งเป็นเวลา สอง วินาที และสร้างความเสียหายแบบ Spectro Damage ใช้ Resonance Skill อีกครั้งไม่นานหลังจากเรียกหลังจากฟิปปี้ออกมาแล้ว teleport ไปยังตำแหน่งของ Ring of Mirror และสร้างความเสียหาย Spectro Damage อ่า Ring of Mirror คืออะไร Ring of Mirror แหวนกระจกมีระยะเวลา สาม วินาที เมื่อฟิปปี้เรียกเรียก Ring of Mirror เอ่อที่อ๋อที่เรียกซ้ำก็จะที่อยู่ก็จะหายไป โอเค เมื่อ Phoebe อยู่ในอยู่ภายนอก Ring of Mirror การโจมตีปกติหรือการหลบหลีกที่อยู่ใน Ring of Mirror จะหักแสงศักดิ์สิทธิ์ไอ้เหี้ยเนี่ย ซึ่งสร้างความเสียหาย Spectro ให้กับเป้าหมายภายใน Ring of Mirror กูอ่านถูกแล้วแต่ว่าไปไทยไม่โง่ไอ้เหี้ย และดึงเป้าหมายที่โดน ไปที่ศูนย์กลางของ แหวนนะฮะสร้างความเสียหายที่เกิดขึ้นถือเป็นความเสียหายโจมตีปกติ สามารถเกิดขึ้นได้หนึ่งครั้งทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาที เมื่อ Phoebe อยู่ในอยู่ภายใต้ Ring of Mirror การโจมตีปกติจะกลายเป็น ดาว อะไรครับ Champion Star ไปไหนละ มันคืออะไรวะ passive เหรอ Champion Star คืออะไร หรือมันคือการโจมตีปกติเฉยไม่มีอะไร Star ฮะการโจมตีพื้นฐานซึ่งโจมตีต่อเนื่องสูงสุดสามครั้งและสร้างความเสียหาย Spectro ถือเป็นความเสียหายโจมตีปกติ ไอ Champion Star นี่คือ การโจมตีปกติ แบบเสริมพลังเหรออธิบายกูทีไอ้เหี้ย กูแบบ what the fuck มันคืออะไรวะ ถ้าเป็น damage จะโดน สิวกรบแน่ จริง เห็นนะ เอ่ออ่านไหนก่อนดี อ่านนี้แล้วกัน Resonant Liberation Phoebe รวมแสงในมือของเธอไปยัง อ่ะกระจกแห่งการตรัสรู้และทุบมันทิ้งสร้างความเสียหายสเปกโตร เพิ่มตัวคูณ damage สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์ ให้กับอะไรบ้างเนี่ย Soil Sense Conversion นะ มึงควรจะเข้าใจง่ายกว่าไอ้แบรนด์สิวะ Resolution นะฮะ Confession Solution Confession เอาใหม่นะ เพิ่มประสิทธิภาพ Absolution เพิ่มตัวคูณความเสียหาย สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการเพิ่มประสิทธิภาพ แคน Confusion ใช้ แปด ของ Spectro Feed ไปยังเป้าหมายที่โดน อันนี้กูไม่ get กู กูต้องไปดูแอนิเมชันแหละถึงจะ get ต่อไป Forte Circuit เพิ่มความอธิเมื่อคำอธิษฐานของ Phoebe ครบแล้วจะใช้คำอธิษฐานทั้งหมดเพื่อไล่หนึ่งครั้งในสกิลต่อในสกิลต่อไปนี้ ค้างการโจมตีพื้นฐานเพื่อได้ Absolution การโจมตีหนักสร้างความเสียหาย Spectro และใช้หนึ่ง stack อ่ะ ไปใช้หนึ่งของ Spectro Feed ให้กับเป้าหมายที่โดน Phoebe เข้าสู่สถานะ Absolution ซึ่งจะทำให้เธอสร้างความเสียหายได้มากขึ้น กดใช้ Resonance Skill เพื่อไล่ Resonance Skill Confusion สร้างความเสียหาย Spectro และใช้ หนึ่ง ของ Spectro Feed ไปยังเป้าหมายที่โดน อ๋อโอเค อันนี้ไอ้เหี้ยนี่แหละคือ damage หลักแม่งละ โดน ก็สู่สถานะ Confuse ซึ่งทำให้เธอใช้ประโยชน์จาก Spectro Feed ได้ดีขึ้น Absolution และ Confuse ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ การเข้าสู่สถานะใดสถานะใดสถานะหนึ่งจะทำให้สองสถานะสิ้นสุดลง เมื่อ Divine Voice ไม่ถึงศูนย์ Phoebe จะไม่สามารถไล่สกิล Absolution และ Resonance Skill Confuse ของการโจมตีหนักได้ โอเค เพื่อ Phoebe เสียงศักดิ์สิทธิ์ไล่คาถาอะไร การโจมตีพื้นฐานครั้งที่สามหรือการเคาน์เตอร์ dodge counter แทนที่จะโจมตีหนักครั้งต่อไป การโจมตีหนัก ซึ่งสร้างความเสียหาย Spectro ด้วยค่า สามสิบ Divine Voice อ่าฮะ อ๋อในการโจมตีหนัก Absolution Absolution <laughs> ไอ้เหี้ย Divine Voice สิบห้า stack อ่ะฮะ คือมาที่โดนนี่มีเสียง แล้วก็ขยายเสียง สองร้อยห้าสิบหก เปอร์เซ็นต์ ก็ Confuse ใช้ ห้า ของ Spectro Feed ไปยังเป้าหมายที่โดน มันจะงงๆหน่อยนะ กูยังไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวใช้นู่น เดี๋ยวใช้นี่ เดี๋ยวต้องเข้าสถานะนู่นเข้าสถานะนี้ ไอ้เหี้ยสรุป มันก็ทำ damage แสงได้ดีแหละ เน้นตีปกติกับตีหนัก แล้วฟีบี้สามารถอธิษฐานได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง ฟีบี้จะได้รับคำอธิษฐาน ห้า ครั้ง โดยโดยอัตโนมัติทุกๆ ห้า วิ เอ้ย ห้า ครั้ง โดยอัตโนมัติทุกๆวิ เนี่ย Divine Voice น่าจะสำคัญ ฟีบี้สามารถเก็บเสียงศักดิ์สิทธิ์ได้สูงสุด หก เสียง การใช้ Absolute หรือสกิลโจมตีหนักของ Confuse จะฟื้นฟูเสียงอ๋อเลี้ยง stack น่าจะได้เพราะ Echo ที่มาใหม่ มันมี Spectro Freeze ด้วย และฟีบี้น่าจะแปะได้ ปกติก็ไม่เคยยืนสนามนาน นี่นะ แป๊บก็สลับออก อ๋อ โอเค ขอบคุณที่ได้บาย ไอ้ Spectro Freeze นี่คือมันมาจาก Echo ใหม่สินะ เฮ้ย มึงเยอะเกิน ไหนมีอาวุธประจำตัวอีกเนี่ย ต่อไปเอาโทสกิล สร้างความเสียหาย Spectro เท่ากับ สองร้อย เอ้ย ห้าร้อยยี่สิบแปดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค Freebie ให้กับเป้าหมายใกล้เคียง Absolution เพิ่มตัวคูณความเสียหาย ผมว่าอยู่ในสถานะ Absolute จะเพิ่มตัวคูณ สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอยู่ในสถานะ Confuse จะว่าเพลอ่ะฮะให้กับ Resonator บนสนาม ลด โอ้ ลดต้านทานธาตุ damage ของศัตรูใกล้เคียงลง สิบ เปอร์ และเพิ่ม Spectro Freeze Damage อ่าหนึ่งร้อยเปอร์ เอฟเฟกต์ Spectro Freeze สร้างความเสียหายให้กับศัตรูรอบขยายรอบ สร้างความเสียหายของ Spectro Freeze ห้าสิบ เปอร์ เอฟเฟกต์นี้คงอยู่ สามสิบ นาทีก่อน ฟิปี้จะเปลี่ยนเป็นสถานะ โอ้ ของดีนะ เดี๋ยวนะสรุปมันตัว sup หรือ damage นะ จากที่อ่านมาไม่ damage pure เลยนะเว้ย มันดูจะเป็นตัว damage pure เลยนะ แต่ damage หลักๆมาจาก Echo เหรอ Echo ใหม่อะไอ Spectro Freeze เอฟ ซี แปะได้ตัวเดียว Fuck that shit โอเค เยี่ยม อ่ะ S ใช่ไหม พวกไอ้อันเนี้ย ทิฟฟี่ก็น่าจะแปะได้มั้ง มันแค่คือ skill มันเชื่อมกับ ตัว Spectro Freeze อยู่แล้ว แปะแปะได้ไหม ไม่นะ <laughs> ไม่อะ มัน ทุกอย่างอะ แม่งจะใช้ Spectro Freeze อย่างเดียวเลยเว้ย แต่ว่าแปะไม่ได้นะ <laughs> ไอ้เหี้ย มัน มันใช้ Spectro Freeze เป็นหลักด้วย แต่แปะเองไม่ได้ <laughs> ก็ตามนั้นอ่ะ น้อง สนิทมาช่วย อืม อันนี้ S ใช่ไหมกูจะได้ผูกไม่ใช่ R เนาะ S ไปจาก Echo ป่ะใช่ใช่ผมก็ว่าน่าจะไป Echo เห็นนะ Echo ใหม่ เราดูจากอันนี้ได้ป่ะวะ นี่ไงนี่นี่นี่เนี่ยเอฟเฟกต์ห้าชิ้นเนี่ย เอฟเฟกต์สองได้ Spectro damage สิบเปอร์ กับห้าการโจมตีศัตรูด้วย Spectro Freeze จะเพิ่มอัตรา cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ การโจมตีศัตรูด้วย Spectro Freeze ยี่สิบ กองจะจะเพิ่มโบนัส Spectro damage สิบสองเปอร์เดี๋ยว แปลงร่างเป็นเพื่อโจมตีสร้างความเสียหาย Spectro และถือ ถือ skill Echo ไว้ พุ่งเข้าสถานะ <laughs> ไหนแปะ Spectro Freeze อันนี้มันคือ เดี๋ยว โจมตีศัตรูด้วย Spectro Freeze โจมตีด้วย Spectro Freeze เดี๋ยวนะ เดี๋ยวย้อนไปดูก็ได้ Spectro Freeze Spectro Freeze ก็ถูกแล้วแหละน่าจะถูกแล้วแหละ แปะจาก Echo แหละถูกแล้ว น่าจะแปะจาก Echo ถูกแล้วก็คือใส่ได้อยู่เซตเดียว ใส่ได้แค่เซตเดียวเท่านั้นแหละ จ้ามันปล่อย พอถึงเวลาเข้าจริงก็จะรู้เองครับเราปล่อยไว้ก่อนนั่น แต่ถูกแล้วแม่งใส่ได้แค่เซตเดียว เซต Spectro ใหม่เท่านั้นอะ ตัวละครเนี้ย โอเคต่อไป S เนาะกู กูจะย้ายรอบมันคือ S ใช่ไหมไม่ใช่ R ใช่ไหม อาร์ เอส หนึ่ง เมื่ออยู่ในสถานะ Absolution Resonance Revelation จะเพิ่ม Damage Multiply เป็น สี่ร้อยแปดสิบ แทนที่จะเป็น สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในสถานะ Confuse Resonance Resonance Revelation จะเพิ่ม Damage Multiply เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และใช้ Spectral Freeze กับเป้าหมายที่มี stack สูงสุด ที่สามารถรับได้ แล้วก็ เอส สอง เมื่ออยู่ในสถานะ Absolution ความเสียหายที่เกิดจาก Outro Skill ต่อศัตรู Spectral Freeze จะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในสถานะ Confuse Skill Header จะสร้างความเสียหายให้กับ Spectral Freeze เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ เปอร์ใช้ Heavy Attack Star Flash จะใช้ Spectral Freeze อีก สอง อัน เมื่อโจมตีโดน เอส สี่ เมื่อโจมตีปกติหรือโจมตีพื้นฐานของอ่าการโจมตี Spectro อ่าโดน เมื่อโจมตีโดน Spectro ธาตุของเป้าหมายถูกลดลง สิบ เปอร์ สามสิบ วินาทีโอเค ลดธาตุแสงลง แล้วก็ เอส หก หยุดการเคลื่อนไหวเป้าหมายที่อยู่ที่เข้าในหยุดการเคลื่อนไหวเป้าหมายที่เข้าสู่ Ring of Mirror เป็นเวลา สอง วิ เอฟเฟกต์นี้ส่งผลต่อเป้าหมายทั้งหมดที่เข้าสู่ Ring of Mirror และ Ring of Mirror จะสร้างขึ้นแต่ละอันจะส่งผลกับเป้าหมายเดียวกัน เพียงครั้งเดียว เมื่ออยู่ในสถานะ Absolution หรือ Confuse จะเรียก Ring of Mirror ที่มี Resonance Skill จะกระตุ้น Heavy Attack Star Flash พิเศษที่ตำแหน่งของ Ring of Mirror Heavy Attack Star Flash นี้จะไม่กิน Diva Void และไม่ถือว่าเป็นการร่าย Heavy Attack มีคนแทร็กผมมา อ๋อนี่เหรอ อยู่ที่ Resonance Resonance อ๋อเนี่ยเหรอ มันไม่เหมือนกันเหรอวะ หรือว่าเดี๋ยวนี้มันแอบสรุปมาให้แล้ว เอ็ม ซี ของ เอ็ม ซี เหรอ C เดี๋ยววะ แป๊บ เปิดดู ของ Resonance Revelation เหรอ เออ เฮ้ย แบบว่าไอเว็บนี้ไม่อัปเดตเฉยๆ แต่ในเกมอัปเดตไปแล้ว โอเค ใช้ Spectro Energy to Attack Target Other Shot Spectro อ่ะ Stack Form อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวขอบคุณมากครับ อะไรที่มันเขียนว่าโจมตีด้วย Spectro Freeze ก็แปลว่าก็แปะได้เดี๋ยววะ ช่างมัน ช่าง ช่างมัน โอเค เอ่อ ตัว damage ธาตุแสง ที่เน้นโจมตีปกติ <laughs> และเน้น Spectro Freeze ไม่เป็นไรก็ เอ่อ ต้องไปรอดู damage ทีนึงว่าจะแรงสู้เจ้าเมืองได้ไหม เพราะตอนนี้เจ้าเมืองน่าจะเป็น core หลักของตัวทำ damage ธาตุแสงใช่ไหม ที่แบบว่าแรงสัตว์มาเลย